เอาใหม่เอาใหม่
อ่า สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารีวิวปืนโปรโมชั่นนะครับ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เติมเงินสูงสุดสูงสุดแหมสูงสุด <laughs> สูงสุดอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้เราก็มารีวิวมีดกันเลยดีกว่าอาวุธระยะประชิดนะครับ ถ้าฟันซ้ายซ้ายก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ แทงซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับผมส่วนที่ขวาขวาจะเป็นมีดชาร์จนะครับ ชาร์จชาร์จไกลเหมือนกันนะครับผม อันนี้เราก็มีผู้ร่วมรีวิวคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำกันเลยดีกว่านะครับ ว่าคือใครนะครับผม แล้วชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับผมชื่อเพชรจีครับ
เพชรจิครับผม
ครับผม รักนะเบบี้ไมล์
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนี่นอกเรื่องแล้วผม
เอาเอาพี่พี่พี่เรื่องพี่เรื่อง
นอกเรื่องแล้วผม
อ๋ออ๋อ
ขอโทษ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 
โอเคครับผมชื่อชื่ออะไรครับ
มีออกสื่อมีออกสื่อ
ขอโทษขอโทษ
ชื่ออะไรครับผม
เดี๋ยวครับอุ้มสามหนึ่งครับผม
ชื่อเพื่อนผม โอเคนะอะไรนะครับ
ครับอุ้มสามหนึ่งครับพี่สับสามหนึ่งอ่ะยิงตุ้มตุ้มตุ้มอย่างนี้เลย
โอ้สามหนึ่งครับผมอันนี้ อันนี้อะไรครับผม
เอ่อผมชื่อซีเฉยชิปครับผม
อันนี้ทำทำเสียงให้ชัดขึ้นหน่อยครับผมเพราะไม่ต้องกลัวคนล่อซื้อ
ผมผมผมชื่อซีเฉยชิปครับ
อ๋อครับผม
ครับ
ฮัลโหลช่วยได้ไหมครับ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ชื่อ เอ เค ไซเลนค่ะ ชื่ออูค่ะ
วายตุดรับบ่ได้
เสียงแล้ว
ไอชื่ออะไรครับผม
ใช่ใช่ปะเนี่ย
จะเป็นเหลือเหรอ
สวัสดีค่ะชื่อเอลเลดี้ค่ะชื่อรี่ค่ะ
โอเคนะครับวันนี้เราก็มารีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมไม่เกแต้มนะครับผม มาจากมาเฟียตะวอนนะครับ ก็ อันนี้เด็กมาเฟียหมดนะครับมาช่วยรีวิวคลิปนะครับเดี๋ยวลองมาคลิกขวากันเลยดีกว่านะครับผม ก็ระยะการไกลเหมือนกันนะครับถ้าโดนนี่ก็ปลิวเหมือนกันนี่เต็มหลอดเลยดีกว่า
จะบอกว่าโคตรแรง
ซ้าย
เอ้า
โอเคครับผม
ไปไหนกันหมดอ่ะ
อันนี้เราลองมา ปืนอ่า ปืนในนี้กันเลยดีกว่านะครับ อ่าปืน Royal Heart นะครับก็จะเป็นปืน
อย่ายืนบังนี่กูโดดมาไม่ได้
Assault Rifle นะครับผมเป็นปืนเหมือน เอ เค สิบสอง ใช่ไหมประมาณนั้น
ครับ
เหมือนคล้ายๆเอ
ใช่
เค
ใช่
ค่ะ
สิบสองนะครับ
พี่คล้าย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 ๆเอเค
แค่แค่เป็น
ใช่ค่ะ
สองพี่
แค่แค่เป็นปืน
ไอ้ตุ๊ด
โอเคเราลองมาดูระยะการยิงเลยดีกว่านะครับผม โดนตัวเลยดีกว่าอันนี้ตัวเลยนะ เดี๋ยวอะไรครับ
เดี๋ยวเจ็ดสิบเพจ
เจ็ด
เลือดร้อยเต็ม เหลือสี่สิบ เหลือสิบ
สี่นัดนะครับผมอันนี้หัวอะไรดีกว่า
ลด
สี่สิบหกปี
ดีนะครับผม นี้ยิงรัวเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผมถามว่าดีดไหม อันนี้ผมกดค้างเลยนะไม่ดีดนะครับผม เรามาหน้าไม้กันเลยดีกว่า น หน้าไม้นี่ยิงยิงออกสามดอกใช่ไหม
ทำอะไรอุ้มถือมีดทำไมอ่ะ
ค่าหน่อยครับ
อุ้มถือมีดทำไมอุ้มเอ้า
โอเคครับผม
เขาบอกข้าหน่อย
นี้เรามาหน้าไม้กันเลยดีกว่านะครับผมหน้าไม้ก็
หน้าไม้
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ลบลบ เฮ้ย เอ้า
เอายืด
โอเคนะครับหน้าไม้ออกสามดอกนะ สามดอกสามดอกหรือสามทีหรือสามอะไร
ขับหลังไป
เอามาเอามา
เอา
เอาเอา
หน้าไม้นะครับก็ อืมเป้าสวยนะครับ เป้ากว้างมากเหมือนหน้าไม้ทั่วไปแต่ออกสามลูกก็เท่านั้นเองนะครับ
ช่วยด้วย
การรีวิวของปืนก็โครงสร้างปืนก็สวยนะครับ
ช่วยด้วย ไปไม่ถึง
สีน้ำตาล
ช่วยผมด้วยครับ
ตรงข้างก็จะเป็นควันดำขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็ปีก ชุดก่อนดีกว่าชุด ก็ แป๊บหนึ่งนะครับเป็นให้ดู ชุดนี้ใส่เข้ากับปีกสวยนะครับปีกก็อยู่ที่ราคา สองพัน เอ้ยปีกอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนชุดก็อยู่ที่ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับยังไงก็อย่าลืมเติมคลิปโปรโมชั่นครั้งนี้ด้วยนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กันนะครับ
แฮ่
ปีกพี่ชุดชุด
ผม ชุดอะไรนะครับผมอันนี้อันนี้จะเล่นมุกหรืออะไรครับผม
ชุดอยาก
มันทำไมชุดมันไม่แถมกระดุมมาเหรอคะพี่
ชุดชุด
อะไรนะ
ชุดมันไม่แถมกระดุมมาเหรอคะพี่
อันนี้จะเล่นมุกหรือเปลือกหอยเนี่ย
เปลือกหอยดีครับ
ที่แน่ๆมูลฝอยแน่นอน
โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนกันเลยดีกว่าที่เข้ามาดูร่วมคลิปนะครับผมเอ้ยน้องพูดไม่ได้นะไม่ต้องกลัวคนล่อซื้อฮัลโหล
ฝากติด
ฮัลโหล
ฝาก
ครับผมครับผม
ฮัลโหล
ติดตามผลงานของพวกเราทางเพจ
ครับผม
XSHOT ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขัอบคุณทุกคนที่เข้า
บ
ขอบคุณค่
มาดูนะครับ
ขอบคุณครับ
ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
รออยู่